สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคครับ อ่าช่วงบ่ายๆครับมื้อนี้ทางช่องครับสิพา เอฟ ซี ครับไปติดตามตัวเลขแนวทางครับของคนวิเชียรบุรีนะครับนามแฝงของเพิ่นนะครับ จากวิเชียรบุรีนะครับ ส่งตัวเลขแนวทางนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดตัวทางช่องเฮา นะครับเฮามาเบิ่งมาลุ้นกันว่าแนวทางตัวเลขเพิ่นสิถึกอกโดนใจบ่นะครับ อ่า เอฟ ซี เขามาเบิ่งมาชมครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง อาที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดข่าวสารนะครับ อาครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับของคนวิเชียรบุรีสิเป็นจังใดน่าติดตามสำใดเฮามาโทรสัมผัสสดๆกันเลยครับ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี สิน่าติดตามสำใดนะครับ
มื้อนี้นะคะมาพบเจอกันนะคะ ในคลิปนี้มีแนวทางมาฝากตอนที่เก้านะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องคุณพ่อวิลัยให้โชคนะคะอ่าช่องแอดมินนะคะ ผู้ผาชาแนลนะคะ อ่ามื้อนี้นะคะจะบา อ่าเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะเนาะ คือเก่านะคะ มาเจอกันนะคะในคลิปนี้นะคะ มีแนวทางมาฝากตอนคือเก่าคือเดิม เอฟ ซี ก็ เรียกร้องกันเขามาหลายนะคะสำหรับแนวทางของคน วิเชียรบุรีนะคะ วันที่แล้วนาเสียดายนะคะ เพิ่นจับคู่ให้ศูนย์สอง เก้าหนึ่งหลังเก้าสองนะคะเนาะ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นมานํกันนะคะ ปรากฏว่าเฮาบ่ถือนะคะบ่ถือย้อนมานํกันค่ะเลขวิ่งกอดข้อกันมา เพิ่นให้วิ่งเก้ากับศูนย์นะคะ อ่ามานํกันเลยนะคะเนาะ แนวทางของเพิ่นเป็นบนล่างนะคะงวดนี้ก็ได้แนวทางมาแล้วนะคะ เพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้ว สิเป็นตัวใดนะคะต้องมาเบิ่งนำกันนะคะเนาะเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้ทำเนาะ มักชอบก็ฝากแชร์ออกไปนะคะ อ่าผู้ใดบ่มักก็ปล่อยผ่านได้เลยนะคะนำเสนอฝากตอนเป็นเพียงแนวทางนะคะ อ่าที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อันนี้ย้ำกันอยู่ประจำบอกกันอยู่เสมอนะคะ บางคนก็โทรมาหาชบา นะคะ โทรถาม ชบาพ่ออยากได้เลขวิ่งเงินล้านชบาอยากได้ของหวยคนพันเลาะนะคะเนาะอ่าลงให้ไปนะคะ ปรากฏว่าชบาลงแต่แต่ตองหวดหวยออกในมือเดียวลงให้นะคะ จนมือนี้วันที่เจ็ดที่แปดยังบ่เห็นคลิปกันนะคะ มันก็เลยต้องสำคัญสำหรับกระดิ่งแจ้งเตือนต้องกดไว้เวลาอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะคะอ่าก็สิเด้งขึ้นเลยนะคะเนาะ สิได้บ่พลาดกัน เอาค่ะมาเบิ่งนำกันนะคะ ว่าเพิ่นฝากตอนมาเป็นตัวใดแน่นะคะงวดนี้เนาะสำหรับของ คนวิเชียรบุรีนะคะ อ่ะเตรียมแคปหน้าจอได้นะคะเนาะมาเบิ่งนำกันแนวทาง อ่าคน อ่าหมายคนวิเชียรบุรีนะคะ แนวทางเพิ่นบ่หลายคู่นะคะน่าติดตามมากเลยสำหรับแนวทางของเพิ่นนะคะแม้จะเป็นบนล่างแต่ก็ให้มากงวดละบ่หลายคู่นะคะเนาะ อ่ะเสียงฉบากะสิ แหบแน่นะคะตอนนี้นะคะ กำลังสิเป็นหวัดนะคะเนาะเป็นแล้วล่ะค่ะ เอฟ ซี เพราะว่า อ่าตื่นเช้ามารู้สึกเจ็บคอนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ปรับอากาศบ่ทันนะคะสี่ห้ามื้อกลางคืนจังซี่นะคะช่วง ช่วงกลางคืนมาฝนตกกลางวันมาแดดออกแห้งนะคะ ปรับอากาศบ่ทันแล้วนะคะเนาะ ผู้ใดสนใจสั่งครีมนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะทางแอดมินเฮาทั้งสามช่องทางที่รับชมอยู่ตอนนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นของ ติดต่อทางคุณพ่อวิไลให้โชคก็ได้นะคะหรือทางแอดมินผู้พา ชาแนลก็ได้นะคะ วันที่สิบหกเนาะ ผู้ใดที่มีปัญหานะคะผิวหน้าไม่ขาวใสนะคะเป็นการจุดด่างดำรอยดำรอยแดงนะคะเนาะ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้เด้อค่ะ อ่า เด่น นะคะวิ่งบนล่างเนาะอ่าเป็นบนล่าง เดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี ก่อนนะคะเพื่อความชัดเจนเนาะ อ่าบนล่างอันนี้เป็นวิ่งนะคะ วิ่ง สามกับสี่นะคะ วิ่งไปที่สามกับสี่ วันที่เราได้มาสามคู่วันนี้ได้มาหาคู่นะคะ เอฟ ซี อ่ะ ฟันดินไปที่สามนะวิ่งสามกับสี่ มาหนึ่งตัวคนว่าแน่นอนว่าสัน จับคู่นะคะมีห้าคู่นะคะเนาะ สามเจ็ด สามเก้า สามห้า สามหก และก็ สามศูนย์นะคะอ่ะ อ่ะแคปหน้าจอไว้นะคะแนวทางนะคะของคนวิเชียรบุรีเปรียบเทียบกันเบิ่งนะคะแนวทางงวดเก่างวดใหม่เนาะ เห็นกันชัดบ่น้อนะคะ อ่ะมักนำบอนะคะแนวทางของเพิ่นนะคะ งวดที่แล้ววิ่งเก้ากับศูนย์นะคะกอดข้อกันมากเนาะค่ะเนาะ อ่าน่าเสียดายเพิ่นให้ศูนย์สองเก้าหนึ่งนะคะเก้าสองนะคะ แต่เด็กวิ่งมานํกันนะคะงวดนี้นะคะรอลุ้นอีกนะคะ อ่ะว่าสิเป็นจังไดนะคะเนาะสำหรับเลขวิ่งเพิ่นก็ ค่อนข้างแม่นยำนะคะสำหรับแนวทางนะคะของเพิ่นเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะเจ้าผู้เจ้าของแนวทางนะคะที่นำ นะคะเสนอแนวทางให้นะคะทางช่องนะคะ อ่ามาแบ่งปันแนวทางดีๆสูตรเด็ดๆนะคะให้กับทางช่องนะคะเนาะ อ่ะ มีบ่หลายคู่นะคะวิ่งสามกับสี่เน้นไปที่สาม จับคู่นะคะมีสามเจ็ด สามเก้านะคะ สามห้านะคะ สามหก สามศูนย์นะคะ ค่ะกับว่าถือว่าหลายคู่นะคะสำหรับแนวทางนะคะเนาะ สวัสดีครับก่อน คุณไปโรงเรียนมาเหรอ นะคะคนหน่อย <laughs> เพิ่งเลิกโรงเรียนนะคะเนาะคนเขามานะคะไปไหว้นะคะวันไหว้ครูนะคะที่โรงเรียนมานะคะ กลับมาบ้านก็มีเรื่องมาฟ้องนะคะแม่นะคะเนาะ อ่ะแนวทางนะคะมาเบิ่งชุดเน้นนะคะ นำกัน อ่าเพิ่นเน้นไปที่สามหกเม็ดเดียวนะคะเนาะ อ่ามักน้ำเพิ่นบ่เนาะนะคะบ่มักสามหกกะเลือกเป็นตัวอื่นเด้อค่ะเด้อแต่ว่าเพิ่นเน้นติดหลักสามนะคะ หลักสี่นี่เพิ่นบ่ส่งมาให้เลยนะคะ บ่มีแนวทางมาให้เลยสำหรับหลักสี่นะคะให้มาหลักสามเพราะว่ามักสามแห้งว่าซั่นนะคะเนาะ อ่าเป็นแนวทางเบิ่งนะคะ สามหกเน้นๆนะคะเม็ดเดียวนะคะสำหรับแนวทางของ คนวิเชียรบุรีนะคะอ่ะมักชอบเข้ากับตามด้วยค่ะเด้อบ่มักปล่อยผ่านได้เลยนะคะเนาะแนวทางก็มีเขามีรุดกันทุกสำนักนะคะใส่ดุลพินิจในการรับชมนะคะเนาะ ผู้ใดมักก็นำไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะบ่มักปล่อยผ่านนะคะเนาะ เอาการสุดท้ายนี้นะคะจะมาขอลานะคะ FC แฟนคลับทางช่องนะคะ ทุกๆช่องเลยนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะจากไหนกันให้ส่งมาในลำให้รวยกันสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ